สวัสดีจ้าพี่น้อง กินข้าวแกงเห็ดกับยายพัดค่ะ แกงเห็ดไอเห็ดขอนขาวใส่เห็ดหูหนูค่ะ แล้วก็ใส่บักบวบ อันนี้หมกหม้อปลาค่ะหมกหมกหม้อปลาคอน้อยปลาซอนปลาซอนน้อย วันนี้กินข้าวเหนียวค่ะ ทุกวันยายพัดกินข้าวเจ้า กินข้าวเช้าค่ะ แต่ว่ามันสิเที่ยงแล้วยายพัดบ่ได้กินข้าวแต่เช้าจากมื้อดอกเพราะว่าตื่นเช้ามาก็กินกาแฟแล้วก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปเอามามันก็บ่หิวข้าวค่ะ กินข้าวแล้วก็สิออกไปไร่ค่ะบ่ได้ฟ้าวอิหยังค่ะ เพราะว่าให้เจ้าของไปยามใดก็ได้ มื้อวานหว่านปุ๋ยบ่แล้วมื้อนี้สิไปหว่านปุ๋ยต่อค่ะบักพริกลูกโดดยายพัดปลูกไว้ในสวนแซ่บคิดจะกินแกงเห็ดจ้ะถ้ามีเห็ดปวกก็สิซื้อเห็ดปวกมาแกงมันบ่มีมื้อเช้านี่ออกไปทุ่งนาอยู่ก็เลยสวยหาเขาเจ้าเฮ็ดนาให้ไปฮอดทุ่งนาไปยืนไห้อยู่เถียงห่างคิดฮอดอ้ายคิดฮอดแม่คิดฮอดน้าคนเคยอยู่เคยเห็นเฮ็ดไร่เฮ็ดนานำกันเนาะเจ้าเสียเบิดแล้วนี่เป็นปลาซ่อนซื้อซื้อหมกปลามาเมื่อวานเขาเจ้าเฮ็ดหมกหม้อยายพัดก็เลยมาใส่หอมใส่หยังปรุงอีก เมื่อก่อนอยู่หลายคนยายพัดสิเฮ็ดกับข้าวแกงหม้อใหญ่ไว้เลยยามมื้อเช้า ยามมื้อเช้ามื้อแลง ผู้ใดอยากก็ตักกินแต่เดี๋ยวนี้อยู่คนเดียวอยากยามใดหิวยามใดก็เฮ็ดกินบ่ได้ยากค่ะ บางมื้อก็กินมาม่ากินทอดไข่กินปลากระป๋องแล้วก็แล้วไปไร่แล้วแล้วยายพัดสิทักทายใหม่เด้อค่ะมื้อนี้กินข้าวอิ่มแล้วสิออกไปไร่ค่ะ บายค่ะ